สวัสดีครับ เอาเรามาดูภายในของ โตโยต้า เอ็กซิเออร์ นะครับ คันนี้ภายในก็ค่อนข้างจะสวยสมบูรณ์นะครับ ไม่แตกภายในเป็นลายไม้ตัวท็อปนะครับ ปี สองพัน เนี่ย อ่า นะครับ ช่องแอร์ก็ไม่แตกครับ อ่า ไม่แตกนะครับ ภายในก็โอเคสวย หลังคาก็ก็สวยนะครับ ไม่ไม่มีตำหนิอะไร เป็นรถดูแลค่อนข้างดีนะครับ อืม เบาะก็สวยนะครับ อ่า สตาร์ทเครื่องให้ดูนะครับ แอร์เย็นครับ อันนี้ก็เดี๋ยวสตาร์ท เครื่องครับ สตาร์ทง่ายครับ น้ำมันล้วนๆนะครับ ไม่เคยติดแก๊สเลย อ่า ไมล์เมยขึ้นครบนะครับ เปิดแอร์เย็นนะครับ รอบไม่สวิงนะครับ เปิดนิ่งเลย อ่าเขาเรียกเครื่องเดินดีมาก เดินนิ่มเลยนะครับ ครับ อ่า เดี๋ยวเราไปดูภายนอกกันต่อนะครับ ดูเครื่องยนต์กัน เครื่องยนต์สตาร์ทแล้วนะเมื่อกี้ เครื่องยนต์นิ่งนะครับ อ่า ใบไม้ เอาใบไม้ออกก่อน เครื่องยนต์นิ่งเลย สายพานเปลี่ยนใหม่ ไดชาร์จใหม่นะครับ ปั๊มน้ำใหม่ หม้อน้ำใหญ่นะครับ ขับทางไกลสบายเลยคันนี้ แล้วก็เขาเรียกอะไรกระปุกน้ำมันใน power เอ้ยไม่ใช่อ่า คลัตช์นะชุดคลัตช์น้ำมันคลัตช์อะไรเปลี่ยนใหม่ เร่งดีนะครับ ดีนะครับ น้ำไม่ดันควันไม่ไหลนะครับ นี่ครับ น้ำนิ่งๆเลย น้ำนิ่งๆเลย เดี๋ยวผมวางแป๊บ น้ำนิ่งๆเลย น้ำนิ่งๆเลยนะครับ น้ำนิ่งๆเลย เครื่องเครื่องสตาร์ทอยู่นะครับขับสบายๆ ไม่มีไอไม่มีอะไรนะครับ ขับทางไกลได้สบาย ความร้อนปกติ ครับ อ่า ยังไงก็ติดต่อมานะครับผม